สวัสดีค่ะ สถานีโทรทัศน์ญี่ปุ่นเกาหลีรวมใจทำข่าวทั้งน้องลิซ่าและ Blackpink พื้นที่ข่าวจุกๆไปเลยจ้าสาวๆ เริ่มจากข่าวช่อง HKA World ของญี่ปุ่นนะคะทำข่าวปรากฏการณ์ของลิซ่า เขาบอกว่า K-POP เป็นปรากฏการณ์ไปทั่วโลก โดยเฉพาะในประเทศไทย ซึ่งประเทศนี้เป็นบ้านของดารา K-POP มากมาย รวมถึงลิซ่าด้วย ความสำเร็จของลิซ่าเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนไทยให้รักการเต้นและร้อง และได้รับความสนับสนุนจากอุตสาหกรรมบันเทิงของเกาหลีใต้มากขึ้นเรื่อยๆ เขายังบอกว่าด้วยความช่วยเหลือของหน่วยงาน KOFICE และลิซ่านะคะ ได้จัดทำสตูดิโอเต้นให้กับน้องๆในจังหวัดบุรีรัมย์บ้านเกิดของน้องลิซ่าอีกด้วย ก่อนหน้านี้นะคะลิซ่าได้มีโปรเจกต์ Dream Space ร่วมกับ Never Happy Bin ค่ะ ในรีโนเวทโรงเรียนที่บุรีรัมย์อีกด้วย ภูมิใจแทนน้องลิซ่าจริงๆ รักบ้านเกิดเมืองนอนไม่ลืมความเป็นไทยน่ารักที่สุดเลยค่ะ จากในข่าวนี้นะคะ ทางสถานีของญี่ปุ่นช่องนี้ เขาทำสกู๊ปได้อย่างน่าสนใจมากๆเลยค่ะ ซึ่ง comeback รอบนี้นะคะ fancam นะคะของน้องลิซ่าค่ะ ก็มีคอมเมนต์คนญี่ปุ่นเต็มไปหมดเลยค่ะ บอกว่าชอบลิซ่าผมดำมากสวยมากและก็น่ารักมากด้วยเหมือนกัน บางคนบอกว่าแมวนำโชคและน้องลิซ่าก็พูดภาษาญี่ปุ่นได้อีกด้วยค่ะ ส่วนช่อง SBS ของเกาหลีใต้ก็ทำสกู๊ปสัมภาษณ์คุณคิมยุนอานักวิจารณ์เพลงเกาหลีชื่อดัง หลัง Blackpink สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในบิลบอร์ด 200 Chart ทำอันดับหนึ่งครั้งแรกของเกิร์ลกรุ๊ป K-POP เขาพูดประมาณว่า Blackpink วง K-POP วงแรกที่ขึ้นชาร์ตของบิลบอร์ดทั้ง BTS และ Blackpink มีความแตกต่างด้านความนิยม โดย Blackpink ค่ะมีผู้ติดตาม Instagram มากที่สุดในเกาหลี และเพลงตูดูตูดูของสี่สาวมียอดวิวสูงถึง 1.9 พันล้านวิว คาดว่าน่าจะเห็น 2,000 ล้านวิวเร็วๆนี้ และก็มีถึง 5 เพลงที่มียอดวิวกว่า 1,000 ล้านวิว Blackpink เป็นตัวแทนวง K-POP ที่โลกให้ความสนใจ ในบรรดาสมาชิก Blackpink LISA คือ role model ต้นแบบที่อยากจะเป็นในหมู่สาวเอเชีย ทำให้ K-POP เพิ่มฐานแฟนคลับขยายฐานไปทั่วโลก อ่านแล้วดีต่อใจมากเลยนะคะ ทางญี่ปุ่นและเกาหลีรวมใจลงข่าว Blackpink ทุกช่องเลย ตั้งแต่ได้อันดับ1อัลบั้มทั้ง US และ UK Blackpink ได้ออกข่าวทุกช่องเลยนะคะ ปังไม่ไหวได้พื้นที่สื่อจุกๆไปอีก และนี่ค่ะก็คือสถานีข่าวของทางญี่ปุ่นและเกาหลีที่ได้ทำสกู๊ปเกี่ยวกับน้องลิซ่าและสาวๆ Blackpink ที่แอดเอามาให้ได้รับชมกัน ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ